สวัสดีครับ วิดีโอนี้จะสอนวิธีการเทรดแอป โอลิมเทรด นะ มีหลายคนถามเข้ามาเยอะมากก็ เคยสอนไปแล้วแหละ แต่เขาคงจะไม่ได้ไปดูกันก็ทำคลิปใหม่แล้วกันทั้งนั้น วิธีการเทรดจะแบ่งออกเป็น 3 อย่าง คือการเทรดแบบกราฟที่เป็น sideway กราฟที่เป็นเทรนขาขึ้น กราฟที่เป็นเทรนขาลง แล้ว ก็มีคนที่ศึกษามาสักพักแล้วยังไม่รู้จักกราฟ sideway เทรนขึ้นเทรนลงเลย ก็เลยเอาเครื่องมือหนึ่งมาแนะนำคือเป็นเครื่องมือเส้นค่าเฉลี่ยนะ จะเห็นเส้น 3 สี ที่ตัดอยู่กับกราฟดูจากภาพก็จะเห็นนะครับ นี่คือเส้นค่าเฉลี่ยนะ หรือเส้น alligator เส้นค่าเฉลี่ย ก็วิธีการเทรด เราก็จะใช้เครื่องมือ Sto ที่คุ้นเคยกันดี Sto ตั้งเป็นค่า 5 3 3 เหมือนเดิม แล้วก็เส้นค่าเฉลี่ย 13 8 แล้วก็ 5 นะเดี๋ยวจะไปตั้งให้ดู แต่อันนี้จะอธิบายวิธีการเล่นก่อน วิธีการเทรดของเทคนิคนี้คือ เงื่อนไข เนี่ยตัวอย่างกราฟ sideway ซื้อได้ทั้งขึ้นและลง เงื่อนไขการเข้าซื้อกราฟ sideway เราจะเทรดก็ต่อเมื่อเงื่อนไขที่ 1 เส้นค่าเฉลี่ย 3 สีพันกันไปมาแบบตัวอย่างนะ เห็นไหม พันกันไปมาอย่างตรงนี้ กราฟส่วนใหญ่ทับอยู่ที่เส้นค่าเฉลี่ย 3 สีตามภาพเห็นไหม กราฟนี่จะอยู่แบบว่าทับเส้นค่าเฉลี่ย 3 สี แล้วก็มีลักษณะแบบพันกันไปมาด้วย เงื่อนไขที่ 2 จะกดซื้อขึ้นกราฟต้องเป็นสีแดงอย่างนี้ แท่งนี้เลยเห็นไหม แท่งนี้ที่นิ้วผมชี้กราฟต้องเป็นสีแดง นี่คือสัญญาณมาแล้วนะจะกดซื้อขึ้นกราฟต้องเป็นสีแดง เงื่อนไขที่ 3 จะกดซื้อขึ้นเส้น Sto ต้องอยู่โซน 20 เงื่อนไขที่ 3 นี่ไง เส้น Sto อยู่โซน 20 ก็คือโซนด้านล่าง หรือว่าเกือบจะถึง 20 ก็ได้ อันนี้ก็ได้นะ อยู่เกือบจะถึงโซน 20 ก็ได้ เงื่อนไขแรกเส้นพันกันแบบนี้ เงื่อนไขที่ 2กราฟเป็นสีแดง เงื่อนไขที่ 3 คือเส้น Sto อยู่ 20 เราก็จะเล่นขึ้นในแท่งถัดไปปั๊บ เราก็จะได้ win ไป ต่อไป เล่นลงล่ะ เล่นลงก็จะอย่างนี้ เส้นค่าเฉลี่ย 3 สีก็คือพันกันเหมือนเดิม แล้ว ถ้าจะกดซื้อลงเนี่ยกราฟต้องเป็นสีเขียว อย่างอันนี้เห็นได้ชัด นี่สีเขียว เห็นไหมว่าเส้นพันกันมาเรื่อยๆเลย ไม่มีทิศทาง กราฟเป็นสีเขียวแล้วนะ เงื่อนไขที่ 3 จะกดซื้อขึ้น เส้น Sto ต้องอยู่โซน 80 เส้น Sto นี่ เส้น Sto อยู่โซน 80 ไหม อยู่โซน 80 นะด้านบน ครบ 3 เงื่อนไขแล้ว เราก็กดซื้อลง นี่ครับคือเทคนิคการกดซื้อขึ้นและลงของกราฟ sideway ให้ดูภาพสักพัก ต่อไป เงื่อนไขการซื้อเทรนขาขึ้น นี่จะเป็นลักษณะแบบกราฟเป็นเทรนขาขึ้น แล้วบางคนดูเทรนไม่เป็นก็เลยเอาเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยมาให้ช่วยตัดสินใจว่าดูกราฟเป็นเทรนยังไง เงื่อนไขการซื้อขึ้น 1. เส้นค่าเฉลี่ย 3 สีเรียงกันอยู่ด้านล่าง นี่เรียงกันอยู่ด้านล่างอย่างนี้นะ เรียงกันอยู่ด้านล่างกราฟอยู่ด้านบนอยู่ด้านล่าง หรือกราฟอยู่ด้านบนเส้นค่าเฉลี่ย 3 สีเนี่ยครับ กราฟจะอยู่ลักษณะที่อยู่ด้านบนเส้นค่าเฉลี่ย 3 สี 2. กราฟที่เตรียมจะเทรด เป็นแท่งสีแดง กราฟที่เตรียมจะเทรดเป็นแท่งสีแดงนะครับเอาอย่างตัวอย่างแรกอันนี้เห็นไหม ตรงกลางเลยเป็นแท่งสีแดง 3. เส้น Sto อยู่ใกล้โซน 80 เอ้ยโซน 20 หรืออยู่ต่ำกว่าโซน 20 เมื่อเงื่อนไขทั้ง 3 ข้อตรงกันตรงกับภาพ ให้กดซื้อขึ้น martingale ไม่เกิน 4 ไม้ นี่นะกราฟอยู่ด้านบน เส้นค่าเฉลี่ยเรียงกัน เรียงกันเฉียงขึ้น แล้ว Sto ก็อยู่ใกล้โซน 20 ก็กดซื้อขึ้นปั๊บในแท่งถัดเนี่ยจุดนี้ซื้อจุดนี้จุดนี้ก็จะได้นะครับ ก็ประมาณนี้ เอาอีกสักตัวอย่าง ตัวอย่างก็อันนี้ ซื้อได้ตั้งแต่ตรงนี้เลยนะ เพราะว่า Sto ก็อยู่ใกล้ 20 เหมือนกัน ก็จะได้ในแท่งนี้ก็เกือบเสียนะครับ เป็น doji เกือบเสีย เป็น doji สีเขียว แล้วก็ซื้อได้อีกจุดหนึ่งก็ลงมาก็ยังอยู่โซน 20 อยู่ แล้วกราฟก็ยัง ตามตรงตามเทคนิคอยู่ก็ยังซื้อขึ้นได้อีกจุด แล้วก็ตรงนี้กราฟก็เป็นแท่งสีแดงอยู่บนเส้นค่าเฉลี่ย แล้วเส้น Sto ก็อยู่ใกล้ 20 เราก็ซื้อเสียปั๊บก็martingale ไม้แรก ไม้ 2 ไม้ที่ 3 เราก็จะ win นะ ไม่เกิน 4 ไม้ นี่คือเทคนิคการเทรดตามเทรนแล้วก็จุดนี้อีกจุดหนึ่งนี่ก็เหมือนกันกราฟเส้นค่าเฉลี่ยยังเรียงกันอยู่นะ เรียงกันอยู่ แล้วก็จุดนี้จุดสุดท้ายเนี่ย คือก็ยังเล่นอยู่นะ เพราะว่ากราฟยังอยู่บนเส้นค่าเฉลี่ย เส้นสุดท้ายก็คือเส้นล่างสุด ถ้าเมื่อไรที่กราฟทะลุเส้นค่าเฉลี่ยลงมาปั๊บ ต่อให้เทคนิคตรงก็ช่างอย่าไปเทรดนะครับ อาจจะเป็นเทรนลงยาวหรือว่าอาจจะเข้าสู่ sideway เราไม่รู้ แต่ถ้าเข้าสู่ sideway ไปก็โชคดีไปเพราะว่า martingale ไม่เกิน 4 ครั้งก็ได้ แต่ว่าถ้ามันกลับเป็นเทรนลงทันทีเนี่ยโห8ไม้ก็เอาไม่อยู่ 9 ไม้ก็เอาไม่อยู่นะ ต้องระมัดระวังถึงไม่แนะนำให้เทรด รอดูกราฟมันไปสักพักก่อนอย่างเช่น เมื่อมันลงมาจนถึงเส้นสุดท้ายแล้วมันกำลังจะทะลุเมื่อไรที่มันทะลุปั๊บแล้วเส้นค่าเฉลี่ยเริ่มพันกันเนี่ยตีไปเลยครับว่าเออ sideway แน่นอน sideway ก็สามารถเทรดแบบนี้ได้ แต่ที่กากบาทคือเราเทรดเทรนขึ้นเราจะไม่เทรดจุดพวกนี้ เพราะว่าจุดพวกนี้เขาเรียกว่าเทรดจุดกลับตัวจะเล่นที่กราฟ sideway เท่านั้นนะเล่นที่กราฟ sideway เท่านั้น เราจะไม่เล่นในเทรนขาขึ้นเทรนขึ้นเราก็จะเล่นตามเทคนิคนี้ อ่ะให้ดูสักพัก ต่อไป การเล่นในเทรนขาลง กราฟในลักษณะเทรนขาลงก็จะตรงกันข้ามกับเทรนขาขึ้นก็จะเฉียงลงอย่างนี้ เงื่อนไขการซื้อลง 1 เส้นค่าเฉลี่ย 3 เส้นเรียงกันอยู่ด้านบนบนกราฟเห็นไหมอยู่บนกราฟนะครับเส้นค่าเฉลี่ย 3 เส้นอยู่บนกราฟ หรือกราฟอยู่ใต้เส้นค่าเฉลี่ย 3 เส้น อ่ะก็ตามนี้นะตามที่เห็น 2 กราฟที่จะเล่นต้องเป็นสีเขียวอ้าวกราฟที่จะเล่นต้องเป็นสีเขียวไปดู ตรงนี้ จริงๆมันเกิดตรงจุดนี้นะครับ ถ้าเล่นก็คือจะได้ win อันนี้แล้วอันนี้ก็เกิดอีก ก็เทรดได้อีกแต่ว่าอันนี้ต้อง martingale ไป 2 ไม้ก็จะได้ที่แท่งนี้ ตรงนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นสีเขียว doji เป็นสีเขียว doji แล้วตรงเทคนิคพอดีก็เทรดได้นะ ก็กดซื้อลงนะครับ อันนี้ก็สีเขียว doji เหมือนกัน ก็กดที่รูปตรงดาว แท่งตรงดาว พอมันจะเปลี่ยนแท่งปั๊บกดปุ๊บ เราก็จะ win ในแท่งนี้ แท่งนี้ก็เหมือนกันครับ เป็นสีเขียว กดซื้อลงปุ๊บ ก็จะ win ในแท่งถัดไป คือเงื่อนไขที่ 3 ยังไม่ได้บอกเลย เงื่อนไขที่ 3 ก็คือเส้น Sto เนี่ยอยู่โซน 80 ถ้าจะซื้อลงนะ อย่างในภาพเนี่ยเห็นไหม ตรงจุดที่ผมชี้เส้น Sto อยู่ตรง 80 หรือว่าอยู่ใกล้กับ 80 นี่ไม่ถึง 80 นะ แต่ว่าอยู่ใกล้ แต่ว่าตรงเทคนิคก็เทรด ตรง 3 เงื่อนไขคือเทรด นี่ แต่ว่าถ้าเป็นอย่างนี้ อย่างที่บอก กราฟคือทะลุเส้นที่เส้นบนสุดมาแล้ว เมื่อกี้เส้นล่างสุดอันนี้กลับกันเส้นบนสุดไปแล้ว แล้วเส้น Sto อยู่เหนือ 80 ปกติเราจะเล่นลงถูกไหม แต่ว่าเรายังไม่รู้ไงว่ามันเป็นเทรนขึ้นหรือว่าเป็น sideway กันแน่ เราต้องดูต่อไป แล้วสุดท้ายภาพต่อไปตรงนี้ที่ผมตัดมาก็จะเป็น sideway อะถ้าเป็น sideway เราเทรดเราก็จะ martingale ไม่เกิน 4 ไม้เหมือนเดิม แต่ถ้าเป็นเทรนก็คือล้างพอร์ตแน่นอน ถ้ากำหนด martingale ไว้แค่ 4 เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อมันจบเทรนไม่ควรเทรดต่อ ต้องดูไปสักระยะก่อนจุดแรกอาจจะไม่ต้องเทรดดูไปก่อนว่ามันจะเป็นเทรนลงเทรนขึ้นหรือว่าเข้าสู่ sideway ดูให้ชัวร์ก่อน แต่ถ้าเรียงในลักษณะเนี้ยกราฟสวยๆอย่างเงี้ยคือเล่นได้เลย นะ วิธีการเล่นลงก็แบบประมาณนี้นะครับ ต่อไปเราจะไปเซตที่กราฟกัน ไปเซตที่กราฟ กดกากบาทออกก่อนนะเราก็จะเข้ามาที่หน้าของกราฟ แล้วเราก็เลือกไปที่ เส้น SMA ก่อนเลยอันดับแรก กดบวกปั๊บ เส้นแรกเห็นไหมตรงนี้มันเป็นค่า 10 เราจะเปลี่ยนเส้นแรกให้เป็นค่า 13 ค่า 13 จะใช้เส้นสีขาว ความหนาของเส้นจะใช้ระดับ 4 แล้วก็กดเพิ่มอีก กดบวก ครั้งนี้เป็น 8 ครั้งนี้ 8 เส้นสีเหลืองลืมปรับขนาดของเส้น ปรับขนาดเป็น ความใหญ่ 3 เส้นถัดไปกดบวกอีกปุ๊บ เส้นนี้เราจะตั้งค่าเป็น 5 เป็น 5 แล้วก็กดไปที่แล้วแต่เราจะเอาสีอะไรนะครับ ผมจะเป็นสีนี้แล้วกัน ปั๊บ เราก็ได้เส้น3สีมาเรียงกันอย่างนี้ แต่ว่าอันนี้มันคือเส้นประยุกต์นะ ปกติเราจะใช้เครื่องมือเส้นค่าเฉลี่ยจาก Alligator แต่อันนี้เราใช้ เส้น SMA มาประยุกต์มันก็อาจจะไม่ตรงเหมือนเส้น Alligator 100% แต่ถ้าใครมีไอ้เส้น Alligator เนี่ย ก็ใช้เครื่องมือนั้นดีกว่านะครับ แต่ถ้าไม่มีก็ใช้เครื่องมือนี้ก็ได้นะประมาณนั้น แต่เครื่องมือนี้ดูสังเกตเลยว่ามันจะ ใกล้กราฟมากกว่า มันจะใกล้กราฟมาก มันติดกราฟเลยนะ เมื่อกี้นี่คือมันจะห่างหน่อย ก็ไม่เป็นไร ต่อไปเราไปเพิ่มเส้น Sto ปุ๊บ เปลี่ยนค่าจาก 14 เนี่ยเป็น 5 ผมก็จะใช้สีเหลือง 533 นะปุ๊บก็จะได้ประมาณนี้ นี่คือการเซตกราฟนะครับ ให้มันเล่นอยู่เป็นลักษณะนี้ วิธีการลงเงิน เราก็เอาจำนวนเงินที่เรามีเลือกว่าเราจะ martingale เท่าไหร่ สมมุติว่าเรามีทุนอยู่ 16 เหรียญ เราก็เริ่ม martingale เราก็เล่นที่ 1 แต่ถ้าเรามี 34 เหรียญ เราก็เล่นเป็น 2 เพื่อที่จะให้มัน martingale ได้ 4 ไม้ นะ ถ้ามีเยอะกว่านั้น 60 เหรียญก็เพิ่มเป็น 4 เหรียญ ก็ตามทุนเราไปนะครับ เทรดก็ เลือกตามเทรนเป็นหลักนะ อย่างอันนี้ก็คือ อันนี้น่าจะเป็นเหมือนจะเป็น sideway นะ รอดูกราฟ รอดูกราฟ เพราะว่าอันนี้เป็นถ้ามองดีๆแล้วคือเป็นเทรนไม่ค่อยสวย เป็นกราฟไม่ค่อยสวย เทรนไม่ค่อยสวย ดูยาก แล้วในโทรศัพท์เนี่ยอย่างเงี้ยดูง่าย แล้วในโทรศัพท์เนี่ยคือแบบว่ามันเห็นภาพรวมน้อยด้วยนะครับ ก็เลยดูยากนิดนึง แต่อันนี้ น่าจะเป็น ต้องรอดู อย่างอันนี้มันลงมาเนาะ มันลงมาซึ่งเรายังไม่แน่ชัดว่ามันจะเป็น sideway หรือว่ามันจะเป็นเทรนขึ้น ต้องรอดูต่อไป ก็วิดีโอนี้ก็สอนวิธีการเข้าเทรดประมาณนี้นะครับ ลองเอาไปปรับใช้กันดู แต่ผม ว่าการตั้งเส้น SMA เนี้ยมันดูชิดๆไปอ่ะ ผมอยากแก้เป็น 30 30 30 แล้วก็ 20 แล้วก็ 10 เอ้าไม่ใช่ละ ไปเพิ่มเครื่องมือพาราโบลิกมาทำไมวะเนี่ย เอาออก เอาออก แล้วก็ 10เอาพาราโบลิกออกมันดูเกะกะตานะครับ ก็จะประมาณนี้ อย่างอันนี้เราเล่นลงได้เลยนะครับ รอเทรดลงเลย กราฟตอนนี้น่าจะเป็น sideway ตอนนี้เส้นสีเหลืองคืออยู่ตรง8โซน80ละ เราจะเทรดลง รู้ได้ไงว่าเป็น sideway ก็ดูก่อนหน้าครับ เป็นเทรนขึ้นมา เป็นเทรนขึ้นมาสักพักแล้วก็มาลงคืนตรงนี้ แต่ว่าลงได้ไม่เยอะ แสดงว่าตรงนี้ต้องเป็น sideway แน่นอน ตรงนี้9ละ เราดูเวลาตรงนี้ด้วยนะ ถ้ามันถึง1ปั๊บให้เรากดลงนะครับ ตามเทคนิค มาร์ติงเกล4ครั้ง คูณ 2.5 ไป ถ้าลงแค่ 1 เหรียญหลายคนบอก โอ้โห ดูยากนะ sideway แบบนี้ ใช่ครับ sideway แบบนี้คือเส้นค่าเฉลี่ยมันยังไม่พันกันเลย มันก็เลยดูยาก แต่ถ้าพูดถึงเรื่องประสบการณ์ก็นะครับ ต้องใช้ประสบการณ์ในการดู อย่างอันนี้ มองปั๊บก็จะรู้เลยนะครับ มันขึ้นอยู่ที่ประสบการณ์ด้วย แต่ถ้ายังไม่มีประสบการณ์ก็เทรดตามที่นำเสนอไปครับ ที่สอนไป อย่างภาพตัวอย่างดูง่ายๆ แต่ถ้าแบบนี้ดูยากเราก็อย่าเพิ่งเข้าเทรดก็ได้ รอเพื่อความชัวร์ เปลี่ยนไปดูกราฟคู่เงินอื่นนะครับที่ให้ผลตอบแทนสัก 75% ขึ้นไปประมาณนั้น เทคนิคนี้สามารถใช้ได้ทุกแอปนะครับ ใช้กับ iqoption ก็ได้ แต่อันนี้สอนกับคนที่เทรด โอลิมเทรด นะ พอได้ปั๊บก็มาเปลี่ยนเงินใหม่กลับเป็นที่1 เหมือนเดิม ก็วิดีโอนี้จบไปเพียงเท่านี้เนาะ ขอให้ทุกคนโชคดีในการเทรดนะครับ